สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ สำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามา ให้ ผอ.น้อยดูให้ว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหน ลงไปแล้ว จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหน ปี พ.ศ. ไหนเป็นต้นไปนะจ๊ะ ค่ะ ก็มีอยู่ท่านหนึ่ง ท่านเกิดวันที่ 12 ค่ะ ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 12 ธันวาคม 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ สำหรับท่านที่เกิดวันที่ 12 ธันวาคม 2509 ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ซึ่งเดือนตุลาคม 2568 เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2569 ถ้าลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้น ท่านจะอายุ 59 ปี 59 ปีในปีงบประมาณ 2569 เพื่อที่ขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2570 ปีงบประมาณ 2570 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2569 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2570 ท่านอายุครบ 60 ปีในเดือนไหน เดือนถัดไป ท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ค่ะ มาเข้าสู่คำถามสำหรับท่านที่เกิดวันที่ 12 ธันวาคม 2509 ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไป ไม่ควรให้เกินเดือนธันวาคม 2569 ท่านสะดวกช่วงไหน ท่านไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะจ๊ะ แต่ไม่ควรให้เกินเดือนธันวาคม 2569 เพราะอะไร เพราะว่า ผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์ แม้กระทั่งเดือนเดียว ถ้าลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 12 ธันวาคม 2569 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนมกราคม 2570 เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งเดือนมกราคม 2570 เป็นเดือนที่อยู่ในปีงบประมาณ 2570 เป็นไปตามระเบียบเลยนะคะ ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหน ไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็น อบต. เทศบาลหรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร ได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่ง บัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว ต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้กับท่าน โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามาค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียน ลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุ ท่านลงไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงไหน ปี พ.ศ. ไหนเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไร สิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิม แล้วมาที่แห่งใหม่ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ